สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมที่เคารพรักสุผู้สุคนเนาะค่ะมื้อนี้ก็มา พบพ้อกับนกสวยพารวยกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งทางนกสวยนี่ก็นำเสนอด้านตัวเลขให้พี่น้อง ได้รับชมของสำนักเลขต่างๆล่ะพี่น้อง บางครั้งเนาะค่ะแต่ละสำนักเพิ่นก็เข้าแน่หลุดแน่ล่ะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิมานำเสนอให้พี่น้องได้รับชมกันอีกเช่นเคยล่ะค่ะพี่น้องค่ะ จากงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะวันที่สิบหกเมษายน เลขที่ออกเนาะค่ะพี่น้องซึ่งเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนั่นก็คือสองสองเจ็ดเนาะค่ะเลขท้ายสองตัวหรือเลขล่างออกแปดห้าค่ะพี่น้องปรากฏว่าก็มีหลายสำนักล่ะค่ะที่เพิ่นให้เข้าไปเนาะค่ะเดี๋ยวมื้อนี้สิพานำเสนอ สำนักแรกกันเลยค่ะนั่นก็คือสำนักเซียนเก่งเนาะค่ะพี่น้องเซียนเก่งงวดที่ผ่านมาปรากฏว่าให้เข้ามาค่ะพี่น้อง ให้เข้าเลขบนค่ะ ก็คือเลขท้ายสองตัวลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนั่นเองเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะ เซียนเก่งสิบหกเมษายนให้บนสอง และแปดค่ะเด่นสองกับแปดเนาะค่ะแต่ว่าเลข เด่นสองนี่เข้าบนเนาะค่ะเพราะว่าออกสองเจ็ดเนาะค่ะแต่ว่าเลขเด่นแปดปรากฏว่าไปเข่าล่างแต่ว่าเลขให้ล่างบ่เข่าพี่น้อง แล้วก็สองตัวบนเนาะค่ะเพื่อนให้สองสามจับคู่เนาะค่ะ สองสามสองเจ็ด แปดสามแปดเจ็ดปรากฏว่าสองเจ็ดเข่าตรงๆแล้วค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้เนาะค่ะเสียนเก่งเนาะค่ะแต่ว่าเลขล่างบ่เข่าหลุดไปเนาะค่ะเข่าตะบนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวงวดสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ให้มาแล้วค่ะนี่คือ เซียนเก่งสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะให้บนนี่สามกับแปดค่ะจับคู่ สามหนึ่งสามแปดหกหนึ่งหกแปด ล่างสี่กับเจ็ดค่ะจับคู่ สามสี่หกสี่ แล้วก็สามเจ็ดหกเจ็ดค่ะพี่น้องจับตัวละสองชุดค่ะ ตัวละสองชุดเนาะค่ะพี่น้องบนล่าง รวมเป็นสี่ชุดค่ะ บนสี่ชุดล่างสี่ชุดเนาะค่ะ แต่ว่าเลข กับเขาแน่รุดแน่เป็นเรื่องปกติเนาะค่ะด้านตัวเลขเนาะค่ะ อันนี้ปรากฏว่าที่ผ่านมาเข่าตรงๆสองเจ็ดเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่างวด ต่อไปนี่ก็รอลุ้นกันล่ะค่ะว่าสิ สิเป็นจังไดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกสำนักนะคะนั่นก็คือสำนัก สำนักสำนัก มงคลชัยเด้อค่ะพี่น้อง มงคลชัยเนาะค่ะมงคลชัยนี่ งวดที่ผ่านมาคือวันที่สิบหกเนาะค่ะพี่น้องสิบหกเมษาค่ะพี่น้อง ให้สองตัวเดียวเลยค่ะบนสองตัวเดียวค่ะ ปรากฏว่าจับคู่ให้สองหนึ่งและสองเจ็ดค่ะ สามตัวสี่สองหนึ่งเนาะค่ะแต่ว่า จับคู่ปรากฏว่าเข่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะเข่าตรงตรงสองเจ็ดไหมค่ะโอ้ย งวดนี้เข่าตรงเลยค่ะพี่น้องมงคลชัยเนาะค่ะพี่น้องสองเจ็ด เพราะว่าเลขไทยรางวัลที่หนึ่งออกสองสองเจ็ดค่ะ ก็เข้าตรงๆไปละค่ะเดี๋ยวงวด ต่อไปเนาะค่ะนั่นก็คือสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดให้เด่นตัวเดียวเจ็ดเหมือนเดิมค่ะ ให้เด่นตัวเดียวค่ะพี่น้องศูนย์เจ็ด สามเจ็ด หกสามเจ็ดค่ะเด่นล่างเก้า เก้าสาม เก้าเจ็ดค่ะพี่น้อง ให้เด่นให้เลขเด่นนี่ย่างละตัวค่ะจับคู่กับแค่สองตัวค่ะบนล่างคือกันค่ะพี่น้องค่ะ ในราคาสำหรับงวด สีมาเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะให้ดูอีกสำนักเนาะค่ะนั่นก็คือสำนัก สื่อพลังเลขค่ะพี่น้องค่ะ สื่อพลังเลขนี่ก็ปรากฏว่า งวดที่ผ่านมาพี่น้อง ให้เลขวิ่งตัวเดียวบนนี่เข้าค่ะ นี่ค่ะ สื่อพลังเลขค่ะ สิบหกเมษายนที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องให้บนสี่เจ็ดแต่ว่า ตัวเดียวคือเจ็ดค่ะพี่น้องเลขวิ่งเจ็ดนี่เข้าค่ะแต่ว่าการจับคู่จะหลุดเนาะค่ะเพราะว่า ออกสองสองเจ็ดเนาะค่ะเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งแต่นี้บ่ได้ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดบ่เข้า แต่ว่าเลขวิ่งเข้าค่ะส่วนเลขล่างเพิ่นให้สองกับแปดค่ะ สอง มาให้ล่างเนาะค่ะพี่น้อง บัดนี้ เพิ่นว่าดึงมาตัวเดียวคือแปดค่ะปรากฏว่าแปดหนึ่งแปดห้าแปดเก้าเข้าเลขล่างแปดห้าตรงๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ แปดห้าตรงๆเลยค่ะเด็กค่ะ เข้าล่างเนาะค่ะซื้อพลังเลขงวด สิบหกเมษายนที่ผ่านมาเดี๋ยวมาดูงวด สองพฤษภาคมค่ะว่าที่เป็นตัวใดค่ะพี่น้องค่ะ มาแล้วมาแล้ว สื่อพลังเลขค่ะสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมาแล้วค่ะบน หนึ่งสามดึงมาตัวเดียวสามค่ะพี่น้องจับคู่สามสอง สามสี่ สามแปดค่ะ ล่างให้มาสองศูนย์ห้าดึงมาตัวเดียวห้าค่ะพี่น้อง ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหกค่ะอย่างละสามชุดบนสามล่างสามค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่า เป็นสำนักเป็นสำนักทั้งสามนะคะที่ ให้เข้ามาบนล่างค่ะพี่น้อง สองสำนักแรกเนี่ยให้เขาบนเนาะค่ะตรงๆเลยค่ะแต่สำนักนี้เขาล่างและเขาเลขวิ่งเนาะค่ะซื้อพลังเลขนี่ค่ะ เลขวิ่งบนแล้วก็เขาเลขวิ่งล่างและจับคู่ล่างเขาตรงๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็คือสามสำนักเนาะค่ะที่ทางนกสวยพารวยมานำเสนอให้พี่น้องได้รับชมกันในมือนี้เนาะค่ะ กะหวังว่าเนาะค่ะ ด้านตัวเลขนี่ นกสวยก็เอามาเป็นให้แนวทางสำหรับพี่น้องเนาะค่ะกะหวังว่าพี่น้องสิโชคดีล่ะค่ะสิใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ ในการพินิจพิเคราะห์กันล่ะค่ะเพราะว่าด้านตัวเลขกะบ่มีอย่างแน่นอนเนาะค่ะก็มีหลุดมีเข้าเนาะค่ะตามที่ผ่านมาแต่ว่า อ่าสามสำนักนี้ปรากฏว่างวดสิบหกเมษายนนี่เข้ามาเนาะค่ะพี่น้องก็เลยนำมาเสนอให้พี่น้องได้รับชมกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่เนาะค่ะใน คลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ